ก็สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ ผมมาถึงตลาดกลางบางแก้วนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะครับ ออกจะร้อนนะครับผม ตลาดบางแก้วสมุทรสงครามนะครับ ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตลาดมือสองนะครับ ของเก่า ผมมาที่นี่ประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับ เพราะว่าอยู่ไกลนะ ก็ไม่ค่อยได้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าก็จัดเต็มพื้นที่นะครับ ของเก่าของสะสมนะครับ เครื่องเสียงด้วย เดี๋ยวผมจะเดินฝั่งโน้นด้วยนะครับ ตามมานะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับ สมุทรสงครามนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็น ด้านหน้านะครับ ที่อยู่ริมถนนนะครับ ผมจะไปทาง แม่กลองนะครับ แต่ว่าพอลงระหว่างทางก็คือนั่งมาจากมหาชัยนะครับ ประมาณ40 บาทนะครับ ก็มาถึงตลาดกลางบางแก้วนะครับ ผมว่าที่นี่นะครับเป็นอะไหล่รถนี่เยอะมากนะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับท่านใดที่มองหาเครื่องเสียง เครื่องมือการเกษตรนะครับ รวมถึงอะไหล่รถยนต์อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่ผมว่า ค่อนข้างเป็นตลาดใหญ่นะ ฝั่งโน้นด้วยนะ มีล้อจักรยานล้อรถยนต์ด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นของเก่าทั่วๆไปนะครับ ริมถนนนะครับ ฝั่งนี้ ผมอาจจะเขย่าบ้างนะครับ ต้องขออภัยกำลังสั่งเครื่องมืออยู่นะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเขย่าสั่นๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ร้อนมากเลยวันนี้ลุยแดดนะ นี่ขาจักรนะครับ นี่ วางกับพื้นกันแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ อุปสรรคสำคัญเลยก็คือฝนนะครับ แต่วันนี้แดดดีนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนแน่นอนนะครับ นี่ ด้านหน้านะ อันนี้คือด้านหน้ายังไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องมือช่างต่างๆ ก็มีนะครับ ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องเสียงก็มีประปรายนะครับ ด้านใน ก็จะเป็นแนวพวก ตู้ลำโพงบ้านนะครับ แอมขยาย โอ้ฝั่งนี้รู้สึกจะมี สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห จัดเต็มเลย นะครับ เครื่องเสียงนะครับนี่ มีมิก ของ เอาโต้ด้วยนะครับ โอ้โหตัวนี้ยังใช้ได้ไหมครับ ยังใช้ได้ไหมครับตัวนี้อ๋อเสียนะขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนะครับผม จาก YouTube นะครับพจน์คนยโสนะครับผม พอดีอุปกรณ์พัง ตลาดมันไปถึงข้างตรงไหนมั่งครับนี่ ตลาดมันเข้าไปถึงตรงไหนมั่ง อ๋อครับ อ๋อ อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับคือพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะกลัวฝนนะก็คืออาจจะ น้อยลงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกสรรมากมายเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ครับวันนี้พ่อค้าวันนี้พ่อค้าบอกว่าไม่กลัวฝนนะครับ แดดร้อนมากแดดร้อนมากนะ <laughs> แดดร้อนมากนะแต่ไม่มีฝนนะ นี่ครับเครื่องมือช่างนะครับแล้วก็อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เยอะมากนะตลาดนี้นะครับ นี่เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรนะครับนี่ อุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือช่างนะครับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะ เครื่องเสียงนะครับโอ้มีดอกลำโพง กี่นิ้วเนี่ย ของอะไรเนี่ยครับ โอ้นี่ เดี๋ยวเราขอเก็บภาพหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันนะครับ นี่ก็มีทั้งเครื่องมือใหม่เครื่องมือเก่านะครับ เครื่องมือ ช่างแนวมือสองนะ อุปกรณ์การเกษตรเนี่ยผมก็ว่าเยอะนะครับนี่ พวกไดโว่นะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องมือการเกษตรนะครับอันนี้เขาขายพวก เป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับเขาลุมกันเต็มเลยฝั่งนี้นะ นี่เป็นเครื่อง เขาเรียกเครื่องอะไร อันนี้มันเป็นเครื่องอะไรครับ ไม่มันสำหรับ ตัด
ใส่เรือรถ
อ๋อใส่เรือเป็นพวก อ๋อเป็นพวกนี้พวกใส่เรือนะ โอ้นี่600เครื่องตัดหญ้า นี่2 ตัวพัน เนี่ย500 600เอง เป็นเครื่องอะไรเครื่องตัดหญ้า500 600นะครับเขาเอามาขายลดราคานะครับที่นี่เนี่ย ถูกมากเลย500 600เองนะครับ โอ้นี่
ซื้อไปแล้ว
โอ้อันนี้เครื่องอะไรครับนี่
เครื่องเบนซินนี่แหละแต่มันสตาร์ทมือได้
เอาไปทำหางเรือเหรอหรือว่า
หางเรือได้วิทย์น้ำได้
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ลุง
นี่เขาขายอยู่เนี่ย1,500
1,500เออเนาะไม่แพงนะ 1,500นะครับ
ไม่วางประจำ
นี่ต้องรีบมาเอานะครับถูกมากเลยนะ สำหรับพวกที่เอาไปทำเครื่อง สูบน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้ นะครับแล้วก็ตัดหญ้านะครับ เครื่องหางเรือนะ นี่อะไรรถมอเตอร์ไซค์ เนี่ยอะไรรถมอเตอร์ไซค์โช้คต่างๆนะครับนี่ คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าไม่ใช่เขาขโมยมานะครับนะเพราะเท่าที่ผมสอบถาม คนจัดตลาดนะครับก็คือเขาเป็นการประมูลมานะครับประมูลมา นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นการยำนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ ตลาดสมุทรสงครามนะครับ ตรงนี้ตลาดกลางบางแก้วนะครับ ของมือสอง เครื่องมือการเกษตร แล้วก็พวกอะไหล่รถนะครับ มอเตอร์อะไหล่เรือ เครื่องตัดหญ้าอะไรพวกนี้ ผมว่าตลาดนี้ตลาดใหญ่นะ ตลาดใหญ่สำหรับพวกที่ หาเครื่องพวก มอเตอร์ต่างๆนะครับ เนี่ย มันเยอะเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในนะครับผมว่ามันน่าจะมีครับ โอ้โหนี่สุดยอด <laughs> อันนี้มันเป็นเครื่องอะไรอ่ะ ระบายลมเหรอ โอ้แรงดีจังเลย โอ้มัน โอ้แรงดีมากเลย เป็นเครื่องเขาเรียกอะไรเนี่ยเครื่องระบายลม ในพื้นที่นะครับเป็นพัดลมแรงมากเลย ยืนเมื่อกี้กับลมนะครับนี่ อะไรช่างพวกน็อตกลึงต่างๆนะครับนี่ พวกสกรู น็อตนะครับ ประเภทเครื่องมือช่างแล้วกันนะครับที่นี่นะ ผมว่าต้องยกให้ตลาดนี้เลยนะตลาดกลางบางแก้วนะครับ นี่ หินเจียสว่านต่างๆนะครับมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะ ทั้งมือสองกลางเก่ากลางใหม่นะครับเดี๋ยวผมดูนี่ พวกไดโว่นะครับ มอเตอร์นะครับ เครื่องเจาะเครื่องตัดเครื่องเจียนะ โหเยอะเลย นี่เยอะเลยนะครับมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับนะ ก็ให้มาเลือกดูแล้วกันนะครับผมมาวันอาทิตย์นะครับตลาดมัน จริงๆแล้วหน้านี้หน้าฝนนะแต่วันนี้มัน ฟ้าเปิดมากเลยผมมาผมแปลกใจเลยฝนไม่ตกนะครับ นี่ แต่พวกนี้ก็จะเป็นพวกตัด ผมเห็นในโรงงานที่เขาทำ ตู้ลำโพงนะมันจะมีเครื่องพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยหินเจียพวกตัด เขาเรียกอะไรตัดตู้ลำโพงอะไรพวกเนี้ย นี่ด้านในนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปทีละซอกแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในด้านโน้นด้วย ตรงกลางก็จะเป็นพวก อาหารการกินก็อยู่อีกมุมหนึ่งนะเสื้อผ้ามือสองก็มีนะครับ แต่วันนี้เราดูอะไรช่างก็แล้วกันนะครับ ตลาดนี้ก็ลองจากตลาด เบิร์ดคลองถมนะครับก็คือ อะไรแล้วก็พวกเครื่องมือนี้ก็จะเยอะ เนี่ยครับ มอเตอร์นะ อันนี้เป็น อันนี้มันเป็นมอเตอร์เหรอครับ อ๋อ คือส่วนมากใช้อะไรเกี่ยวกับอะไรครับอันนี้ มอ อ๋อเหรอ อ๋อมอเตอร์ เป็นมอเตอร์นะครับอันนี้ เนี่ยถ้าเป็นพวกช่างเขาก็น่าจะรู้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่พวกเครื่องเสียงพวก โอ้โหกล้องจุลทรรศน์ก็มี อันไหนเก่าอันไหนใหม่ก็มาเลือกดูนะครับ โอ้โหนี่ผมร้อนสุดๆเลยนะนี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เขาขายหลากหลายมากเลย โอ้อันนี้ก็ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ คนก็เริ่มมาเดินแล้วนะครับนะ นี่ อ๋ออันนี้มันเป็นอะไรอ๋อมันเป็น เตา
เตาไฟฟ้า
อ๋อเป็นเตาไฟฟ้าเหรอครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงอ๋อ
ของฮอตพอต
อ๋อมันก็ใช้ได้นะเดี๋ยว
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ
นี่เดือด เห็นไหม เห็นไหมเดือดนะใช้ได้ใช้ได้
เดือด เสียบแป๊บเดียวเดือด
ของฮอตพอตนะครับ
ของฮอตพอตค่ะ
อื
อ๋อถอดหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ม สำหรับคนที่ไม่อยากมีควันมีอะไรมากมายเนาะ
ใช่เอาไว้อุ่นกับข้าวต้มน้ำมาม่าอะไร
ตามคอนโดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ยังไงครับแท่นยังไงโอ้เอาแล้ว
450 บาท
ถอดออกอย่างนี้มันไม่ร้อนเหรอครับ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยครับ
เอาเหรอ <laughs> ผมนึกว่าความร้อนมันยังอยู่
มันไม่ร้อน
แดดก็ร้อนแน่
<laughs> โอ้
ไปใส่ผิดด้าน
นี่เห็นไหม
มันถุงเล็กไปวะ
นี่ต้องมาดูตลาดกลางบางแก้วนะครับ
นี่แหละตะกำแก้วอะ
ใช่ใช่ไม่ผมกำลังถ่ายคลิปลงให้ เพื่อนๆดูนะครับนี่ โอ้ของ
จะเอาอะไรยกเว้นโสเภณีอย่างเดียวไม่มี
<laughs> มีอะไรบ้างทีนี้ มีสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อมีทุกอย่างมีทุกอย่างมีทุกอย่าง
ยกเว้นอะไรนะ
โสเภณี
โรบินี่ <laughs> นี่ขอบคุณครับขอบคุณ รับชมคลิปนะครับทาง YouTube นะครับพจน์คนยโสนะครับ ไม่ได้มาตลาดนี้นานมากนะ ขอบคุณนะครับพ่อค้า นี่ อะไรเครื่องมือช่างเนี่ยโอ้โหเยอะมากตลาดนี้นี่ ผมละลานตามากเลย เอ้ยอันนี้มันตู้อะไรเนี่ย ขอดูนิดนึง
ตู้อัดไอ้นั่น
เขาเรียกอะไรครับ
เขาเรียกตู้อัดไอ้อะไรนะ
ตู้ลมร้อนเหรอ
ไม่ใช่ตู้อัดความชื้นอ่ะ
อ๋อ โอ้
มันเป็นพวกคนเขาใช้เกี่ยวกับอบอัดแห้งอ่ะ
อ๋อ
อบแห้งอัดแห้งเออ
อบแห้งครับ แปลก
ใช้เครื่องอัด อากาศ
ไม่เคยเห็นก็มาเห็นนะเนี่ยโอ้โหอันนี้อีกอะไรวะเนี่ย เครื่องบางอย่างก็ไม่เคย
สไลด์เนื้อ
อ๋อนี่เหรอ อ๋ออันนี้เครื่อง
เครื่องสไลด์
สไลด์เนื้อนะครับ โอ้แล้วก็เครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับ โอ้มีสารพัดเครื่องเลยร้านนี้ แอม อันนี้มันเป็นอะไรแอมของคอมพิวเตอร์เหรอครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าข้างในนะครับไม่รู้มันออกไปทางไหนบ้างเดี๋ยวผมต้องเดินจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ร้อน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 
รองเท้านะครับรองเท้ามือสอง60 บาทนะครับอ๋อรองเท้า ใส่เข้าสวน อ๋อรองเท้า อ๋อมันเป็นแบบนี้รองเท้าใส่เข้าสวนนะครับ เป็นรองเท้าที่มีข้อหุ้มขึ้นมาข้างบนนะครับ ใส่ลุยสวนลุยหญ้าได้นะครับ ผมนึกว่ารองเท้าใส่ทั่วไปนะครับ นี่นะครับก็แนะนำนะครับตลาดกลางบางแก้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปถ่ายภาพไปหน่อยนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับตลาดที่เป็นแหล่งรวมของ อุปกรณ์ช่างนะครับ อุปกรณ์ช่างอะไหล่รถนะครับอะไหล่การเกษตรมอเตอร์นะครับ ผมว่าตลาดนี้ก็ของเยอะมากนะ นี่มีทั้งเก่าทั้งใหม่เราอยากได้ราคาไม่แพงก็เอา <laughs> เราก็เอาของเก่านะครับถ้าอยากได้ของดีหน่อยก็ ต้องของใหม่นะครับ นี่นะครับ อยากได้อะไรก็เลือกสรรเลือกซื้อนะครับ วันนี้มาเดินตลาดกลางบางแก้วนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ตลาดนี้มันมีวันไหนบ้างก็ไม่รู้ แต่ผมมาวันอาทิตย์นะครับเนี่ยเครื่องมือช่างเนี่ยอยากได้ตัวไหนมาเลือกซื้อเลือกหานะครับมอเตอร์ต่างๆนะครับครีม สกรูนะครับพวกอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ผมต้องพูดบ่อยๆนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นตลาดที่ ไม่ค่อยเหมือนตลาดอื่นสักเท่าไหร่นะ ของเก่าส่วนมากบางที่ก็จะเป็นของสะสมเนี่ยของเล่นนะ ของเล่นที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นี่แล้วพวกนี้ก็จะเป็นของทองเหลืองที่เป็น ของสะสมนะครับ โอ้โห สวยมากเลย สวย สวย ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย เป็นทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนว พวกของสะสมนะครับ นี่ถ้าอุปกรณ์ช่างก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ หินเจียมอเตอร์ต่างๆนะ อะไหล่รถนะครับ โอ้ครีมสกรูนะครับ ไขควงครีมล็อกโอ้โหเยอะจริงเลย เนี่ยร้านนี้เขาเยอะเลย โอ้โห พวกครีมล็อกนะครับ อันนี้ก็ โอ้เดี๋ยวดูครีม ที่เป็นครีมพวกช่างทอง โอ้ <laughs> ตกใจ <laughs> นึกว่าเสียงอะไร <laughs> อยู่ด้านล่างนะครับอันนั้นก็เป็นพวกอุปกรณ์การเกษตรนะเครื่องมือช่างครีมต่างๆนี่ โอ้เยอะจริงๆเลย นี่ นี่นะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้ะ
พวกครีมล็อก อันนี้เขาเรียกครีมล็อกเหรอครับ เขาเรียก ครีมล็อก
มีเปล่า ครีมล็อกแม่มีเปล่าครีมล็อก
ไม่ถามดู
มีอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อนึกว่าอันนี้เขาเรียกครีมอะไร ถ่ายให้เพื่อนดู
ไอ้นี่ครีมตัด
ครีมตัดปากจระเข้นะอ๋อขอบคุณครับพ่อค้าขอบคุณ นะครับก็ บางตัวถามหาพ่อค้าก็จะเอามาขายนะหนูฝั่งเข้าเรืออะไรกัน อย่างพวกนี้ก็จะเป็นอะไรพวก มอเตอร์เครื่องตัดหญ้าก็มีนะ พัดลม โอ้เราเพิ่งรู้ว่าเขา รับซื้อพัดลมเรามาเขาเอามาถอดขายแบบนี้นี่เอง ขายเฉพาะขาพัดลมนะครับใบพัดลม อะไรพัดลมต่างๆเนี่ย เอามาถอดขายนะครับ มันก็ขายได้นะ นี่ อันนี้ก็เป็นพวก switching นะครับ switching มอเตอร์ โอ้อันนี้เขา ดูสกรูนะครับ สกรูรถ หรือเปล่า พวกน็อตลึงต่างๆนะครับ น่าจะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะ ไปเดินเข้าข้างในนะครับ เมื่อกี้มีร้านขาย มอเตอร์ของเครื่องสูบน้ำนะครับ อยู่ข้างนอกนะราคาไม่แพงนะ โอ้ผมร้อนมากเลย ไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้กางนะครับเดี๋ยวต้องกางร่มซะแล้วร้อนมาก นี่ เครื่องสูบน้ำนะ